ตอนนี้สิ่งที่เราอาจจะต้องพยายามผสมผสานองค์ความรู้ทางแผนปัจจุบันเข้ากับองค์ความรู้ดั้งเดิมก็คือว่าอวัยวะที่สำคัญที่โควิด สิบเก้า มันจะทำร้ายก็คือตัวปอด เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องพยายามที่จะทำให้ปอดของเราเนี่ยมันมีความอบอุ่นและมีความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งแต่ไม่เหนียวข้นจนแบบมีเสมหะมากเกินไปตัวขิงเนี่ยก็จะช่วยได้ดีน้ำขิงเนี่ยมันก็มีการศึกษาวิจัยนะคะว่าขิงแก่เนี่ยที่ต้มน้ำเนี่ยมันช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยจับกินเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยได้ดีขึ้นพอไปต้มแล้วมันมีสารกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าโพลีแซคคาไรด์ออกมาช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในแง่ของความปลอดภัยเนี่ยมันมีอยู่แล้วเรากินได้ทุกวันสมมติเป็นโควิด สิบเก้า และรอรับการรักษาอยู่แต่ว่ามันมีเหมือนเสมหะติดที่คอเนี่ยทุกเช้าอย่างเรามีคนไข้เนี่ยคนไข้ก็จะบอกบอกว่ามันมีเสมหะติดข้างในแต่เอาไม่ออกเราเนี่ยอาจจะช่วยในเบื้องต้นได้ก็คือว่ากินน้ำขิงแก่แล้วก็เอามะนาวแทรกเกลือใส่เพื่อดึงเอาพวกเสมหะเนี่ยออกมาซึ่งตัวขิงมันจะช่วยในเรื่องของการไปลดเสมหะน้ำมูกอะไรต่างๆถ้ามีอาการ ถ้าเป็นคนปกติแข็งแรงดียังไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรกินตัวเครื่องเทศหรือสมุนไพรเนี่ยเป็นส่วนผสมในอาหารจะดีที่สุดเพียงแต่เน้นให้มันเพิ่มมากขึ้นมีผักสวนครัวกะเพราโหระพาขมิ้นขิงหัวหอมตะไคร้อะไรพวกเนี้ยค่ะอย่างกระเทียมไม่ว่าจะประกาศกินผงต้มน้ำจะบดเพิ่มภูมิหมดช่วยเสริมภูมิคุ้มกันหรือหัวหอมเราเคยได้ยินว่าหัวหอมแดงหัวหอมใหญ่งานวิจัยบอกว่าต้องเลือกหัวหอมที่สีเข้มมันจะมีสารเคอร์ซิตินจะช่วยในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันช่วยในเรื่องของการทำงานของโรคหัวใจและหลอดเลือดไอ้ตัวหอมหัวแดงเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งที่มันขยายทางเดินหายใจได้ถ้าสมมติเรามีอาการคัดจมูกเราต้มแบบเครื่องต้มยำเนี่ยแล้วก็คลุมผ้าแล้วก็สูดเอาไอแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องมีข้อควรระวังในคนไข้ที่ความดันโลหิตสูงพอร้อนมากจะทำให้ความดันโลหิตสูงกำเริบได้ เรื่องของการพักผ่อนที่เพียงพอหรือการออกกำลังกายควรต้องนอนให้พอแต่ช่วงนี้ทุกคนก็ต้องยอมรับว่าเราดูข่าวสารเยอะมากมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วเรามีโอกาสที่จะติดเชื้อเมื่อไหร่ก็ไม่รู้บางทีก็มีความเครียดความกังวลถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเครียดเรากังวลเรานอนไม่หลับสมุนไพรอะไรเป็นทางเลือกเช่นบัวบกที่สามารถเอามารับประทานเป็นชาได้ตอนหลังเราก็ไปเจอฤทธิ์ในเรื่องของการบำรุงสมองมันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเส้นเลือดเส้นเล็กๆที่สมองมันช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้มันช่วยทำให้การนอนหลับทำได้มีคุณภาพมากขึ้นหรือว่าถ้าใกล้ตัวมาอีกหน่อยก็เป็นยาหอมแพทย์แผนไทยเขาก็บอกว่ามันช่วยปรับทิศทางลมในทิศทางที่มันควรจะเป็นคล้ายๆพลังงานในร่างกายให้มันไหลเวียนดีแล้วก็ดึงลมที่คั่งอยู่ในสมองให้ลงมาข้างล่างก็ช่วยนอนหลับได้ดี ในส่วนของการใช้สมุนไพรอยากจะเน้นย้ำกับประชาชนนะคะว่าสมุนไพรจะถูกใช้เป็นองค์ประกอบหนึ่งในอีกหลายๆเครื่องมือที่ต้องมีนะคะย้ำว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคระบาดใหม่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรายังไม่รู้จักเขาดีค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องมือที่หลากหลายในการต่อสู้กับเขาค่ะ